สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Buckshot With Friends นะเป็นเกมโคลนของ Buckshot Roulette นั่นเองครับผม ซึ่ง <laughs> ความพิเศษของเกมเกมนี้เนี่ยในเวอร์ชันล่างโคลนเนี่ยก็คือเราสามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ถึง สี่ คนนะครับ และบอกเลยว่ายากชิบหายและแน่นอนขึ้นชื่อว่าเกมโคลนแล้วเนี่ยแนวทางการเล่นเกมก็จะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ไอเทมอาวุธหรือว่าของนะครับในการส่องดูกระสุนนู่นนี่นั่น เพื่อพลิกแพลงในการเอาชนะ ไม่ว่าจะเป็นการส่องกระสุนใช้แว่น สาม ดี ในการส่องแทน ดื่มเบียร์เพื่อชักกระสุนออก กินยาเพื่อฮิวเลือด หรือว่าการใช้เลื่อยเพื่อการยิงให้เลือดลดคูณสองเข้าไป แต่ว่ามีอย่างอย่างหนึ่งที่ขาดหายไปในเกมเกมโคลนนี้ก็คือ การจับล็อกมือเอาไว้นั่นเองน่าเสียดายมากๆ ไม่มีกุญแจมือเว้ยเวอร์ชันต้นฉบับมันยังมีเลย กุญแจมือเนี่ยมันของสนุกเลยนะ แต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็มีของรางวัลมาให้สำหรับคนที่สะสมแต้มชนะไปเรื่อยๆ อย่างเช่น skin ตัวนี้เนี่ยต้องชนะครบห้าครั้ง เราก็จะได้ skin กิ๊บเก๋มาใส่กูไม่อยากได้เลย งั้นก็เชิญรับชมกับมหกรรมรูเล็ตเวียนเทียนกันได้เลยครับ
ปลอมหมดเลยเหรอ
เออ
เออ
ฮะ
มา
โอ้
มา
แต่วัดคมกันอร่อยตรงนี้
ดีเลยเริ่มแบบนี่เลย
โอ้ย หนึ่งในสี่อะนะ
เป็นไงเป็นไงบอกแล้ว คนจริงอ่ะ
ลูกฟลุกหรอกอ่ะโธ่หนึ่งในสี่มีโอกาสออกยากได้เนี่ยมึงเห็นไหมกูเป่าหัวกูรัวๆเนี่ย
โอ้ มันหมดแล้ว
ก็มันหมดแล้วไงแล้วไอ้ลูกตะเกียบมันลูกฟลุกมึงเผลอยิงกูได้ มึงเอาอีกแล้วมึงบอกอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ จะถึงอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ มึงดูมึงดูจงดูค่า แต่นัดนี้แหละกูว่าใช่ กูว่าใช่ นัดนี้ ก็ไม่ใช่ตัง <laughs> เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เป็นไงเป็นไงระดับกูแล้วรู้ว่าอะไร
เหี้ยอะไรวะ โอ้โห
โอ้
โอ้ นัดนี้ถ้าเกิดกูลั่นแล้วเป็นกระสุนเปล่านะมึงเอาปืนมาฟาดหัวกูได้เลยกูไม่เล่นแม่งแล้ว
ไอ้เหี้ยยิง
ถ้ากูยิงมึงแล้วเป็นกระสุนเปล่าเออตั้งสามนัด สามต่อหนึ่งอ่ะ นัดนี้ก็ของปลอมตั้งเออ
จบแล้วไป
อ๋อ จบแล้ว กูหัวลั่นไปกี่รอบโอ้ยกูมียา โดบเลือดเออ กูอยากรู้ความลับของสีกระสุนในปืนไหม คุณอยากรู้ไหมว่ามันสีอะไรอ่ะงั้นผมบอกเลยละกันนะสีเหมือนเลือดคุณไงพี่เด
รู้ไหม
หน้าเด็กไว้ดิ
เหี้ย มึงไปกูไม่มีไอเทมนะกูใช้เล่น
เออ สีเขียวกูเดาได้เลย สีเขียวใช่ไหมเอ้เจ๊ นัดนี้ก็สีเขียว
ๆใช่อันนี้สีเขียวเพื่อน
ใช่ใช่แล้วมึงเล่ปืนทำไมอะตังฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน
ก็อยากรู้ไงว่า
อ๋อเออ โอ้หายเป็นสองเลยอ่ะ
ขี้โกงอ่ะอ่า
โอ้ มึงเอ้ยมึงเอ้ยเอาคืนไปเม็ดหนึ่ง อืม
แหลกแรกนะ
อันนี้ก็ปลอมปลอม
คนละนัด
มึงจะให้
โอ้โห
มึงจะให้เลือดเท่ากันเลยใช่ไหมโห กูเลื่อยเขา ไปเฝ้ารากมะม่วง เจอกันอีกทีนะจ้า
เหี้ย
นี่เด้
ขี้โกง
โอ้สามสี่
โอ้สี่สามว่ะ
อ๋อราวที่สามแล้วเลือดมันมันแบบว่ามันจะเสมอเท่าๆกัน นั่นแหละเลือด
เฮ้ยคน คนจริงอ่ะ
เออ
เอาไป
คนจริงอ่ะ มันก็เจ็บเจ็บอะครับ เดี๋ยวๆไม่มีที่ตรวจเลยเหรอวะ
ไม่มี ไม่มีตัวด้วย
กูเดาเอานะว่าอันนี้เนี่ยน่าจะ น่าจะจริงว่ะ ถ้าใช่มันก็ อ้า
เฮ้ย
ว เออ
ไอ้ไอ้
เอ้ย
หมดละหมดละหมดละ
หมดแล้ว มันจบแล้ว
จบแล้ว
ที่เหลือก็จริงแล้วป่ะที่เหลือก็จริงแล้วป่ะ
กูจบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยอะไรอะ
เพื่อน
ตั้งอันนี้ก็ปลอมกูบอกเลย
ไม่นับไม่
โอ้
นับไม่ออก
โอ้ เอ้ย แม่งที่เหลือก็จริงหมดแล้วอ่ะใส่กันคนละเม็ดดิ มาเลยมาเลย โอ้
อุ้ย
เชี่ย
สามสองว่ะ
สองสามว่ะ
อู้ไอเทม้
โอ โดบก่อน
ขี้
สักเม็ดสองเม็ดที่โกงอะไรมึงก็มีอ่ะ
ขี้โกงนะ สามสอง
อืม
ไอ้เหี้ยไม่เว้ย
คุณอยากรู้ความลับของสีไหม คุณอยากรู้ความลับของสีปืนหรือเปล่า
โอ้
ว่ามันสีอะไรอ่ะ
ดูไอเทมที่กูได้กูได้แต่ขวด
เออ
กูได้แต่ขวดอ่ะ
ก็ชักกระสุนออกดิจะได้รู้ว่าเป็นกระสุนอะไรแล้วก็มึงก็นับไปเออ
ใช้หมดเลยใช้ขวดทิ้งเลย
เฮ้ยสีเขียว อันนี้ก็น่าจะเขียว อ่ะแน่ ต่อไปอ่ะต่อไปกูว่าแดง อ้าว
เขียว
ชิบหายแล้ว ไอ้ตามันเป็นแผนมึงสินะ
ว่าไงเพื่อน
โอ้แล้วมึงชักออกมันดันเป็นเขียวหมดวีน
อุ้ย
อุ้ย
เอาว่ะ
อุ้ยกูไม่มีส่องด้วย แต่กูมีขวดเยอะ
ว่าไม่มี
กูอยากรู้ไหมความลับนี้ปืนนี่มันสีอะไร
ไอ้สัตว์เอ้ย
กระสุนนี้มันสีอะไรตับไตไส้พวก
ขี้โกง ขี้โกง
เออขี้โกงอะไรเขาเรียกว่ามันเป็นเทคนิคอ่ะ โอ้เฮ้ย มึงชักออกให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยมึงจะแดกให้หมดแล้วให้เหลือแต่สีแดงหรือไง
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ยไป
เฮ้ย อันนี้กูว่าปลอม
เหรอ
ปลอม
อ่ะอ่ะ ปลอมก็อุ้ย
<laughs> แล้วคุณอยากรู้ไหมว่ากระสุนที่เหลือเนี่ยมันสีอะไร
แพ้ จบแล้ว
คุณอยากรู้หรือเปล่า
ไม่ได้ ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
<laughs> คุณอยากรู้หรือเปล่าอ่ะฮะ
ยาก็มีไม่ได้ใช้
เอาไปเลย ว้าย
ไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยอ่ะตาย
น่าสงสาร
ไหนโก้โก้มายังโก้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาละเจอเลยโก้เลยโก้
ตายแน่เลย
เอา อุ้ย
เล่นไง
เออจำจำนวนกระสุนเอาไว้สีแดงอ่ะคือกระสุนจริงสีเขียวคือกระสุนปลอม
อันนี้กูได้เล่นก่อน
อ่ะแล้วทำไง
แล้วมันก็หยิบปืน
ก็ ไง
เออนั่นแหละอันอันนี้กระสุนจริงแล้วไม่ต้องยิงใส่กูไม่ยิงโง่ไปอ่ะ
สี
อ๋อโอเคแล้วสีเขียวคือบอก
กระสุน
แล้ว
เออ
ปลอม
ทำไงต่อกดที่
โก้
ก็คือ
ปืนก่อนใช่ปะแล้วก็
ใช่
แต่แล้ว
ทำอะไรต่อ
แล้วก็เลือกชื่อเอาว่ามึงจะยิงใครหรือว่าจะยิงตัวเองก็ได้ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นกระสุนปลอมมึงจะสามารถได้เพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีก
ถ้ามึงไป ชื่อ มึงก็เอา
turn หนึ่ง
หนึ่งมาเออ
อ๋อ
เออ
เหลือแต่กระสุนปลอมเลย
แต่มึงไปบอกมันทำไมมันอาจจะลืมก็ได้อะโธ่
อันนี้เป็นตาสอง ไม่มีผลอยู่แล้ว
เออ <coughs>
โอ้โห
แล้วกูทำไงต่อ อ๋อให้หยิบหลอดไว้ไหม
ทีนี้
คราวนี้มึงก็สุ่มมาเลยว่าเป็นกระสุนจริงหรือปลอมมึงจะกรอกหัวตัวเองเลยแล้วไม่ต้องเล็งกูกูได้ได้กูได้
เออ โอ้
ไม่ไม่ไม่คือรู้ว่าบอกไงนัดแรกก็เลยให้มา
อ๋อปลอมปลอม ปลอมอะกู
เอ้ยจริง
โอ
ตากูแล้ว
้ ที่ไหนก็ปลอมหมดแล้วอะตัง
จบได้ หลอด
โอ้มันก็ใสๆแล้วแบบว่าที่เหลือ
อ่าชิวอ่ะชิวอ่ะ
ถ้าเกิดโอ้โห เนี่ยสามคนก็คนละเม็ดก็ได้นะแจกกันไปกระจายกระจายกันเข้าไป
เอา เริ่มจากมึงก็
เออ
โอ้ย
ขอบคุณได้ตังได้
โก้
เอาเชียเธอไอเธอไอโก้อยู่
โก้โก้เราเพื่อนกันโก้โก้
โก้โก้มึงดูเลือดดิวะโก้ มึงดูเลือดว่าใครเยอะสุดอะ
ไม่ท
กระจายกีระจายกันดิวะ
กูยิงไม่ตาย
กระจายกระจายกันดิ
เฮ้ยเราต้องกำจัดจุดอ่อน
ยิงแล้วกูรู้ไงว่ามันไม่โดน
โอ้
ไม่มันไม่มีผลมันไม่มีผล
โอ้แล้วกลายเป็นคนนั่งมอง
เฮ้ยเชี่ยกูลืมมอง ชิบหายแล้ว ตายกูอ่ะ
อืม
ให้กูทำไง
พวกมึงก็ Battle Royale กันเองแล้วกันคราวนี้
ทำมือ อุ้ย สีมันกล้าว่ะ
<laughs>
มันกล้าว่ะ
เออ
เออ
หน้าสั่น
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าที่เหลือมันก็ ชิบหาย
โอ้ รสชาติของคนเจ็บเป็นไงบ้างวะ หืม
เฮ้ยนี่จริงจังแล้วโอ้มันมี
โอ้
item อ่ะโก้
<laughs> แล้วมันทำอะไรต่อเนี่ย
มีไอเทมด้วย
item คืออะไร
ถ้าแว่นคือเราสามารถดูได้ว่ากระสุนที่จะยิงคือกระสุนอะไรถ้าเป็นเลื่อยคือมัน
แว่นอยู่ไหนวะ
damage สองอัน
อ๋อข้างๆนี้ปะ ที่บนโต๊ะใช่ไหม
อ่ายาก็ เพิ่มเลือดใช่ใช่
อืม
เลื่อยว่ะ
ส่วนเลื่อยอะ
นี่คือเพิ่ม damage
ส่วนเลื่อยก็คือจะสอง damage เลือดจะลดไปสองเลยนั่นน่ะเห็นแดงๆไหมจุดๆนั่นน่ะ
อืม
อยากลองไหมกุ้มเอาไปดิ โอ้
ครับผม
เอาแล้วโก้
เออ
มันมัน
<coughs>
โก้มันสร้างประตูอะโก้
แต่กับตัวอะไรเราจะเขาเรียกสาธิตให้ไอโก้ได้รู้ว่าใช้การยังไง
ไม่ ไม่ การสาธิต
<laughs>
มึงเล่นกูอีกแล้ว
แล้วมันใช้ item ได้เรื่อยๆหรือว่าไง
ก็เท่าที่มีอยู่บนโต๊ะอะไรใช้ได้ครั้งเดียว
ยา
แล้ว
ต่อชิ้นนะ
คือเลือด
แล้วกดต้องต้องหยิบปืนก่อนป่ะหรือว่าค่อย
ไม่ไม่ใช้ item ก่อน
เอาหยิบปืนแล้วค่อยใช้
ใช้ item ก่อนเลย
ใช้ item ก่อนใช้ item ก่อน
แล้วไอ้ไอ้สว่านอยู่ไหนเขาไม่เจอ เซลล
มึงไม่มีไงมึงไม่ได้มันจะ
มันจะสุ่มไปไงมันจะสุ่ม
แล้ว อันนี้คืออะไรอะ
ไอ้นี่
น้ำคือชักกระสุนออกแล้วจะได้รู้ว่าเป็นกระสุนจริงหรือปลอมที่ชักออกไปอ่ะแล้วก็มันก็คิดเอาว่าที่อยู่บนโต๊ะเมื่อตะกี้ที่มันโชว์มามีกระสุนจริงกี่นัดกระสุนปลอมกี่นัดคำนวณเอาเองอ่ะไอ้ตะกี้คือชักกระสุนจริงออกไปแล้วที่เหลือเฮ้ย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
มึงก็รีบจังวะ ทำไมพี่ดูรีบอ่ะ
<laughs>
ไอ้สัตว์
โอ้มันตัดไปแล้วอะ
เดี๋ยวมึงก็ต้องเล่นกันเองอ่ะนี่ โอ
โอ้เคโอเคกูยิงไปแล้วกูยิงไปแล้วไปกูยิงไปแล้ว
ย ขอให้จริงนะ
เฮ้ยกูคนดีกูคนดีกูเช็คก่อน
เออคนดี
เฮ้ยเฮ้ยมึงอยากรู้ความลับของนี่ไหม
มึงยังไปทายไอโก้เลยเออความลับออกมา <laughs> ความลับมันอะมึงทายไอโก้เลย ความลับอะ
อยากไปแล้ว
โก้วีอาร์เว้ย
ที่เหลือเป็นกระสุนปลอมแล้วก็กูจำได้
เหรอ
ใช่ดูดูเลือดตังดิมึงลอง test กระสุนปลอมกับไอ้ตังก่อนก็ได้
อ่ะ
เออ
โอ้กูเชื่อตัวเองว่ะ
ปลอมหมดเลยเหรอ
เออ
เออ กูเชื่อ
เออ
<laughs> เอาโก้
โก้โก้
โทษมันเป็นกระสุนจริงอยู่นัดหนึ่งกว่า
<laughs>
อืม
กูเชื่อว่าจะเฮียอะไรโก้ โอ้ยมันมีอยู่ว่ะ
พาราก่อน
อุ้ยมันเช็คว่ะ
ตอนนี้กูคิดอยู่ อืม อื
กูว่าสีแดงแน่นอนเลย
ม ไม่กระสุนปลอมแต่ว่ากูแค่คิดอยู่ว่าประเดี๋ยว
ไว้ทำไมเสียง
อุ้ย
พอกูยิงเสร็จจะเป็น
สั่นอะ
turn เป็น turn ใครอ่ะ
ไปเสียงสั่นเสียงสั่น
เชื่อว่า
อืม
ไหม
เสียงสั่นเสียงสั่น
สั่น
อุ้ย
<laughs> เสียงสั่นสั่นอยู่ว่าจะฆ่าใครดีสั่นแบบเพื่อนกูจะตายไปคนหนึ่ง
อุ้ย อีก สีฟอง
ว้าว
เราอะเอ๊ะ
หนึ่งหนึ่งว่ะ
ดวลกันไป
กูว่า
เฮ้ยต่อไป
เฮ้ย ยังไงมันก็ได้ดิโถเทิร์นมึงไง ได้หมดดี โก้เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเจอมึงแล้วโก้
ไป
I be belong โอ
สวัสดีเพื่อน้
<laughs> เออ
โอ้ย ตากว่ะ
โอ้แล้วเลือดกูเหลือหนึ่งแล้วเลือดมึงเหลือสี่มึงลองคิดดูเลยเออมียานี่หว่า
สามมือว่ะมียา
อืมเฮ้ยแต่กี้กูลืมว่ะ กี่นัดวะ
แต่มึงเช็คเรื่อยเรียบร้อย
มีกี่นัดวะตะเกียอ๋อ <laughs> โอเค
เว้ย
โอเค
เฮ้ยกูมีแต่กูมีเลือดจังเว้ย
ดู
เฮ้ย เยอะไปเปล่าเดี๋ยวน็อกคาโต๊ะหรอกตังดูไป
เฮ้ย
ใจเย็นๆเพื่อน
เออ
เออ
เฮ้ยแต่ไปกูมีเรื่อยนะเว้ย
เออ เลื่อยทำไมซ่อมปืนเหรอขอบคุณมากซ่อมแล้วเก็บแล้วใช่ไหมเก็บเลยเอาไปตั้งเก็บไว้ดิว้าย
ใช่ใช่
อยากรู้ความลับไหมตังความลับของความแรงปืนอะว่ามันเท่าไหร่
หายเลย ชิบหาย
อยากรู้ป่ะ
ชิบหายเลย
เออ
เออ เย้ย นี่ก็เป็นของมึงเหมือนกัน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เฮ้ย เอ้ามันไม่ใช่เหรอวะ
โว้ ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะ อืมสี่สี่ครึ่งครึ่งเลยหรือ ครึ่งครึ่งเลยก็หรือ
แต่ ไอ้เหี้ยไปบนกับควันดำเลยโอ้เอาวะ
เอาว่ะ
เสียงดวงว่ะ
เออ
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 แล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันตั้งเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อยู่น้ำอยู่น้ำ
กินทั้งเหล้าทั้งยาขี้เหล้าขี้ยามกันนะเราเนี่ย
อุ้ย
โอ้
โอ้
ย เวรแล้ว เดี๋ยวก็จริงหมดแล้วบ้า เป็นแรกกันอ่ะกูบอกเลย
อ๋อคือแบบหมด turn แล้วมันแจกของให้วะ
เอ้าเฮ้ยกูกดกูกดผิด
ใช่ปะ
ใช่
ไม่
พอจบ turn นึงโอเค
เออ ตะกี้กูอ่อนให้ตังกูอ่อนให้
ไม่ไม่ แซ่ปลอม
เช
หมด
<laughs> บอกว่ากูอ่อนให้ไงไอ้ตะกี้
หมดแล้ว ไปไปเจอกับไอ้โก้มันแล้ว
เออ โอ้ย
เออเออเออ
ไอ้โก้ได้ได้แล้ว
อันนี้ราวสามรอบสุดท้ายแล้ว
เราสุดท้าย
อ๋อ
ถ้าเกิดเลือดมึงลดจนถึงเลือดที่มันแตกอ่ะก็คือมึงจะไม่สามารถกินยาแล้วเพิ่มเลือดได้แล้ว
เฮ้ยกูลืมไปสัตว์ไม่
มึงต้องพยายามเลือดลดหมด
แล้วกูทำไงอ๋อต้องอดออกก่อนใช่ไหมต้องมาดู
มีไงนี่ตามไง
ใช่ ว่าเป็นกระสุนจริงหรือปลอมกระสุนปลอมใช่ไหมกู
อุ้ย
ใช่
กูปลอมเลย
เออ
เอง
เลยก็
เออ
โอ้ยปลอมเลย
ใช้หมด
อ๋อใช้หมดเลยเชีย
ตาเลยตาเลยโอ้
โอ้อันนี้ก็ปลอมใช่ไหม
โอ้
ไอ้ตังกูว่ามันน่าจะอึดมาเยอะนะมันรอดมาเยอะแล้วเออ อ้าว
เอ้ย
เฮ้ยแล้วมึงดูแล้วไม่ใช่เหรอไอ้ตะเกีย
เอ้า เออนี่มันหมดแล้วเนี่ยหมด
โหพี่อ่อนให้เหรอ โห สุดยอดว่ะ
หัวใจก็จะว่า
มีการใจอ่อนเนี่ย
อุ้ย
นับถือมึงว่ะกู กูนับถือมากเลย
เฮ้ยแต่หลังจากเนี้ย
เอาเลย
แต่หลังจากเนี้ย
<laughs>
ลูกดัดอยู่ที่ไป
เออ
ลูกดัดอยู่ที่ไป หมดแล้วหมดแล้ว
มันหมดแล้ว
หมายถึงว่ากระบอกกระบอกเนี้ยหมดแล้วสีเขียวหมดแล้ว
อ๋อไม่เกี่ยว ไอเวนี่กูหมั่นไส้มาด่ายิงเอายิงเอาอ้าว ชีพ
อ่ะ เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้มึงจะทำอะไรกู
เออ โอ้ตะกี้กูพูดถึงเก้าอี้อ่ะที่มันแบบว่าว่างๆอ่ะ ไอเวนี่มันนั่งว่างมานานแล้วมึงดูดิมันมีคนร่องหุ่นมานั่งอยู่มันแอบส่องเราอยู่
โก้ตามมึงแล้วโก้ โก้แล้วเพื่อนกันใช่ไหมโก้ อุ้ย
เอามา
เจ๊
ไอเทมร้ายมากเลยตาเนี่ย ใจดี
สองหนึ่งว่ะ
โอ้สองหนึ่งเลยวะ
ตายไปว่ะ อุ้ยเช็คว่ะ
โอ้
อย่า รู้แล้วรู้ชะตากรรมแล้ว
ลาลาลา ยิงกูซะเยอะ
ตากูแล้ว
สีเหลือปลอมแล้ว
เฮ้ยอยู่ดีๆก็อยากใส่แว่น
โอ้หล่อๆใช่ไหม
อุ้ย น่ะด่า
อืม
ใครดีนะ ไหน
ดูไอโก้ดิมันนั่งยิ้มอยู่แห่มันเหมือนว่ากูอยากรับกระสุนมากเลยเออ
ยิงแม่ง
ดูดีเพื่อนดูโอ้โห ถ้ายิงออกไปเม็ดหนึ่งนี่ก็อร่อยแล้ว
ดูเรื่องหน่อย
ไอโก้โก้
ดูเรื่องเลย
ที่หลอดใช่ปะ
เออ
กระสุนปลอมสี่โก้แล้วก็กระสุนจริงหนึ่ง
เช็คก่อนด้วยเหรอ
เช็คก่อนด้วย
เช็คเช็คเดี๋ยววะต้องเช็คสิมีแว่นก็ต้องเช็คเออ
เฮ้ย มีซ่อมปืนด้วยเหรอโอ้สุดยอดไปเลยโก้
กูอีกแล้ว
นัดสักนัดหนึ่งสักนัดหนึ่งวะ
สักนัดหนึ่ง
นัดหนึ่งนัดหนึ่ง หนึ่งนัดหนึ่ง
อ๋อ
เหี้ย
ขอขอนัดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเลย โอ้ยเช็คด้วย
อืม อืม หารไหมหารไหม หารไหม หารไหม หารเปล่า
โอ้ยกูทุกตารัวๆเลยกู
กูไม่อยากให้มีใครสักคนหนึ่งออกไประหว่างทางอ่ะเดี๋ยวมันแบบว่า มันมันจะไม่มันอ่ะหารเนอะหารหาร
ได้ ได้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 
หารแบบเยอะๆเลย
กูถามสองว่ะ
หารหารนะหารหาร
ตากูละมันเหลืออะไรบ้างวะ เฮ้ยชิปมึงเยอะอะไป
อืม โอ้ย กูช่วยมึงนะเนี่ย
โอ้ยยายเอ้ย
เพื่อนกันทำงี้วะ
นี่หารไงหารชิปเยอะ
อ๋อหารหารยิงมาอีกสักดอกดิเลือดจะได้เหลือเหลือหนึ่งอ่ะ
นั่นแหละ
เออ
ได้หารไงไปให้หารไง
ที่เหลือก็จริงแล้วก็
หารไงไว้หารหารหารมันต้องหารหน่อย
อ๋อ คนบอกหารนี่อ่วมสุดละ ชอบบอกแว่นกูเยอะจังวะ
ถ้าไม่หารกูกูเหลาไปแล้ว
อ๋อเรา
ไม่หารกูเหลา
ทำไม
อืม
ทำไมถึงเยอะกว่าพวกมึงเยอะเลย
อืม
กูรู้แล้วแดงแน่นอน มียาว่ะ
หารเด้อไม่กูไม่หารแล้วนี่เด้ ไอ้กูเหลือไอ้หนึ่งกูเหลือไอ้หนึ่งแล้วกันไม่ยิงแล้วเราไม่ยิงตังแล้ว
ตากู เช็คหน่อย
ตังก็ตังก็ไม่ยิงเราแล้วใช่ไหม
เยอะไอ้เช็คกูเยอะ
อ๋อ
เฮ้ย
ไอเทมเยอะ
เดี๋ยวนะ ไอเทมเยอะไอเทมเยอะ
โอ้ไอเทมเยอะ ดูไอโก้ดิเลือดโคตรเยอะเลย
ไอเทมเยอะ ไอเทมเยอะยังไงก็ไม่ได้ใช้เลย
ไอเทมเยอะ <laughs>
ยังไงก็ไม่ได้ใช้เลยเอาให้หมด
ไอเทมเยอะ
อ่ะเพื่อนเคลียร์ให้หมดแล้วเพื่อน
โอ้ โห เขียนหมดเลย <laughs> โอ้มีเลื่อยทิ้งด้วยอ่ะที่เหลือก็คงจะ เด็กแปรดหรือเปล่า
เฮ้ย กูคนดีกูคนดี
คนดี
เฮ้ยกูคนดีเนี่ยคนดีเนี่ยเอา
เจ็ด
เฮ้ย
สุดยอดว่ะ น้ำตาจะไหล
หมดแล้วไอเทม
กินยา
อยู่ๆน้ำตาแตก
กินยาก่อนกินยาก่อน
โอ้
ยาก่อนกินไม่มันไม่เพิ่มแล้วนั่นน่ะดูดิ
เริ่มแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเลือดมันมาแตกจนถึงที่มันเป็นรูปแตกแล้ว
อ๋อ
โอ้ยเพื่อนมัน
โอ
ยิง้
สอยแต่กูอ่ะทำไมทำงั้นน่ะ
อ่ะกินยาก่อน
กินยาว่ะมีกินยาด้วย
กินยาด้วยอ่ะ
กินยาไม่เช็คไอ้สัส้
โอ โก้เดี๋ยวมึงค่อยยิง
เท่าเทียมเท่าเทียมกัน
มึงค่อยยิงกูก็ได้โอ้เท่าเทียมเหี้ยดูเลือดมึงกรอกปากตัวเองดิจะได้เท่าเทียมกันอ่ะ
เท่าเทียมกัน ไหนเท่าเทียมกัน ได้ได้ได้ตาหน้าเดี๋ยวกรอกให้ตาหน้าเดี๋ยวกรอกให้
อ๋อ
เจ๊เอาวะ
ได้ได้ กรอกไม่ทันแล้วอ่ะโก้
ตายกูเยอะ
ก็ไม่ทันแล้วอ่ะ
กูไม่กบกูไม่กบปากเลยอ่ะมันจะกบปากกูเลยแล้ว
เอากรอก
ไอ้เหี้ยเท่ โอ้โห เหี้ยเป็นเหนื่อยเลย
เท่าเทียมเท่าเทียมหันหารกัน
เทียมเทียม
แบ่งแบ่งกันไปอ่ะ
โอ้
โอ้
ชิมกูหมดแล้ว อันนี้คือเสียงดวงกันนะ
อ๋อ
โก้ หลักไอ้เหี้ย
รอดไป
ตามือก็
เอาละเอาละ
เอาเลย
แพ้จะไม่หมด
ใช้หมดเลย
อ่ะ
เชด หมดแล้วใช่หมดแล้วศูนย์หมดแล้ว
เป็นตาที่ยาวนานมากรู้สึก
อยู่ก่อนตังอยู่ก่อน
ตามมึง
มันไม่มียาเสียดายเสียดายเสียดาย อ่ะกินยาก่อนกินยาก่อน
โอ้โห
เลือดไม่โคตรเจเลยเนี่ย
มึง มึงจะกินได้ดิโก้พวกกูกินไม่ได้แล้ว สาหัสเกินกว่าจะกินแล้วเหมือนแขนกูขาดไปข้างแล้วกินมันก็ไม่หิวแล้ว
มันตัดตัว
อ่ะอ่ะ
ตัดตัว
เออ
ยอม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 
เชด
เอาวะ
เสียสละว่ะ
โก้มึงพลาดแล้ว มึงได้ปืนไอ้เหี้ยเนี่ย พลาดแล้ว
เอ้ยกูไม่หรอก ไม่หลอกไม่หลอก ไม่หลอก
โอ้มันหนักเลย พลาดเลยโก้
ต่อยมึงได้ยามามึงก็อย่าหิวโก้ อย่าหิว
โก้ไม่เหลือดึงเอากูแล้วโก้ เฮ้ยโก้
ก็ให้มึงเลือกเลยก็ให้มึงเลือกก็ให้มึง
คุณดี
เฮ้ย
เลือกเลย
สักนัดก็ได้นะสักนัดก็ได้
คุณดี ไม่ไม่มี
สักนัดก็ได้ นัดเดียวก็ได้ นัดเดียวอะ
ได้แต่เดียวใช่ไหม
นัดเดียว <laughs> นัดเดียวเฮ้ย คนละเม็ดดีวะ
เดียวไงนะ ไอ้เหี้ยไม่มีกระสุน
เออ
ครับ
อ้าว
ครับ เอาไว้ตาสุดท้ายมาห้ามใช้ item มาเลือกเลยโอ้ไอ้โก้ใช้ไปแล้ว
อ้าวชิบหายแล้ว
อะได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันเหรอ เรียกกูเหลือหนึ่งอะถ้าเกิดมียัดก่อนเลยเอาเลยหนึ่งหนึ่งเท่ากัน
เอาไว้ไม่ไม่เอาเอาแบบลุ้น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 
เสมอไปดิ เออลุ้นๆเลยฮะไม่ต้องใช้ item ไม่ต้องใช้
ลุ้นลุ้นลุ้น
item เลยครั้งนี้
ลุ้นลุ้นเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเท่ากัน
ยัดเลย
ที่เหลือเขียวแล้วที่เหลือเขียว
เอาให้กูให้มึงเลือกเลยว่าอย่ายิงใคร
ไม่ไอ้เขียวแล้วที่เหลือน่ะ
เหรอ
เขียวแล้วดิ
ใช่เหรอ
เอามึงใช้ขวดดูดิ
อ๋อใช้ขวดเหรอ เคลียร์เออเดี๋ยวกูใช้ขวดเอาไว้หมดเพื่อ
เออ
เห็นว่าเห็นว่าไม่ใช้
เคลียร์ทิ้ง
item เห็นว่าไม่ใช้ item ไม่
ไม่ไม่อันนี้
ไม่เคลียร์ทิ้งเพื่อเปลี่ยนเซตปืนไงเออ
อ๋อ
อันนี้มันใจว่าเขียวกูจำได้อยู่ เห็นไหม
เคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้ง
อีกอันนึงก็เขียว
เดี๋ยวพอเวียนไป อืม
เห็นไหมกูบอกอยู่กูจำได้
เออเนี่ย
นี่แหละ
เซตนี้แหละ
นี่แหละ
ไม่ต้องใช้นะ
โอเคได้ได้ไม่ใช้นะไม่ใช้
ไอเทม วัดใจ
อ่าล้าง
ตาเนี่ย มึงก่อนเลยละกันดังเออ
วะ เฮ้ยชอบอยู่
เออ อุ้ยอุ้ย
อันเอาคืนไป
โอ้ย อุ้ย
กูยังมีปูนด้วยอีโก้อ่ะโอ้
เอ้ยเจ้
ย
ย
เนี่ยอีโก้กูยิงตัวเองว่ะ เอาเลยต่อเอา
ในคนนั้นต่อไปอ่า
อ๋ออ๋อตาย
โอ้
เออ
ให้มึงเลือกเลย
โอ้
ให้เลือกเชียร์เลยโก้ก็เหลือมึงเหลือแค่มึง
โห
โอ้ น่าโยกไม่ดี